เมืองทรงคาพี่น้องผู้ปันแห้งจุ้มข่าวผู้ต่อยหอคาตั้งซิงมืนในวันที่้าเจดเลือนธันวาคมปีเอ็ดยามกลางในแปดโมงในก้นหนุ่มเว่งลาเซลยวคอนกันตาออกในกลางเจอสารคัดเซื่อยอาณา ຈຸມປະລິກມັນສຶກມັນເຂົ້າປະທິກົນໜຸ ok ່ມຊຶ້ດທິຄອນກັນຢ່າງແປເລີອອກຕາເຮັດໃຫ້ກົນໜຸ່ມຕາຍສີກໍ່ໝາເຈ້ຍພາແຫງຕັງນຳໃນນຈໍັງກົນມືງເ່ນດີລັດໃນວ່າກົນຸ່ມຊຶ້ດຕາຍກວາສີກໃນເປັນກົນຊາຍ3ກໍແລກນຍິງ1ກົນຕາຍສກໃນັນກົນໜຸ່ມລອຍ1ກໍ່ໄດ້1ກໍຂາງ1ກລວ່າ1ກໍໂຕຕາຍກນຍິງ1ກໍລກົນໝາຈັບກໍ່1ດສຶກປລິກຂົາເອາໂກາຢ່າວ່າໃນ วันที่เศร้าเจีดเลือนทนสามปีสองหิงเศร้าเอ็นนเป็นวันทับซึกมนันตากินเข้าโฮมหมูกันดีในปีต่อนนั่นซึกมันเละยินมือจู้จุ้มยิบกองกังเจ้าคือเจอลงลายมือกึดดึกมาเข้าโฮมวะยะอยู่หนังไหนย้อนซูบันพี่น้องเขาเขาให้อยู่ลีกินหวานกัย,ยานเพ่เข็นกูลองลองสีกั๊มเหมือนสงฆ่า